สวัสดีครับ ร้านวีเจริญยนต์ครับ วันนี้มีสินค้ามานำเสนอครับ เป็นสินค้าโปรโมชั่นครับ ฉลองต้อนรับปีใหม่ครับคันนี้ อ่า ทางร้านมีราคาโปรโมชั่นให้ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่ารถสภาพเป็นยังไงกันนี่เป็นรถเก่าญี่ปุ่นฮะ รถเก่าญี่ปุ่นสภาพสวยบุ้งกีสวย boom arm ดี บูชสลักดี เช็คทำเรียบร้อยแล้ว อ่า ซีลกระบอกทางร้านเปลี่ยนไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมใช้งานยาวๆเลย ช่วงล่างแท็กหนาๆเปลี่ยนใหม่ครับคันนี้ช่วงล่างใบแท็ก โซ่เปลี่ยนใหม่ ใช้ได้นานๆเลย ก็สภาพทั่วๆไปรอบๆคันก็เรียบร้อยสวยงามครับ ราคาก็โปรโมชั่นจัดโปรอยู่ที่อ่าคันนี้สามแสนสองหมื่นแปดพันครับ รถพร้อมใช้เลยราคานี้พร้อมแวตรวมแวตเรียบร้อยแล้วลูกค้าไม่ต้องเสียอะไรเลยครับ สามแสนสองหมื่นแปดพันลูกค้ารับรถไปได้เลย อ่าเดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกัน คันนี้เป็นรถเก่าญี่ปุ่นแท้ครับ เอกสารก็มีอ่าใบแจ้งจำหน่ายใบอินวอยให้ครับ มีอินวอยมีใบแจ้งจำหน่ายให้ลูกค้าเอาไปใช้งานได้เลยเช็คสภาพเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่าง roller เฟือง pocket โซ่ โซ่ใหม่ ใบใหม่ ใบแท็กใหม่ โซ่ใหม่ สีสันเก็บทำงานทำใหม่ให้เรียบร้อยแล้ว ครับบูชสลักต่างๆ เช็คเรียบร้อยแล้วก็เอาไปใช้งานได้เลย เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกัน อ่า ห้องเครื่องก็เดิมๆสวยๆครับ เครื่องดีระบบดี ระบบไฮดรอลิกดี เครื่องดีพร้อมใช้งานเลยครับ ราคาสามแสนสองหมื่นแปดพันครับ มาดูภายในห้องเก๋งกัน ภายในห้องเก๋งก็เก็บงานเรียบร้อยแล้วครับ เบาะเบิกทำใหม่หมดแล้ว ใช้งานเอาไปก็ใช้งานอย่างเดียวเลย คันนี้มีโปรดีๆ โปรแรงๆ อย่างนี้ก็ไม่ควรพลาดครับ สามแสนสองหมื่นแปดพัน พร้อมใช้งานเลยคันนี้ ท่านใดหาอยู่สนใจก็โทรติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า สอง สี่ เก้า ห้า สาม ครับ วีเจริญยนต์พระพุทธบาทครับ ครับ ย้ำอีกทีครับ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า สอง สี่ เก้า ห้า สาม ครับ ครับ โทรได้เลยครับ คนขายใจดีครับ ครับ สวัสดีครับ